สวัสดีค่ะเจ้าป้าเจ้า วันนี้เจ้าป้ามาตกน้ำจ้องเจ้า ฝายแกทนเจ้า เจ้าป้าเอาหลังเจ๊สองลองเจ้า ตอนนี้ก็มาตอนเตียงเจ้าฮ้อนมาก อากาศฮ้อนพอดีมีจ้องอยู่เจ้า มาพอเจ้ากำแรกว่าเจ้าป้าจะได้ก็เจ้า ยกเจ้า ปลาสลากหนึ่งตัวเจ้า
ยิบจน
ยกเจ้า โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ้าป้าได้นักขนาดเจ้าปลาสลากเจ้า
ไม่นักคิดบ้านเลย
<laughs> อลิดอิจฉาเจ้าป้าเจ้า เจ้าป้าได้ปลาสลากสี่ตัวเจ้า
อันนี้ที่สามตัวค่ะ โอ้
<laughs> อลิดเป็นตัวอิจฉาอยู่ลายน้ำห้อยเป็นเจ้า
ปิดกิจการแล้วล่าส่วนตัว เนี่ยสบายหน่อย
ยกเจ้า เจ้าป้าได้ปลาแว่นสามตัวเจ้า
อะไรดักวิดักไว
ยกเจ้า เจ้าป้าได้สี่ตัวเจ้า ได้ปลาสไตล์หนึ่งตัวปลาแว่นสามตัวเจ้า ยกเจ้า โอ้ยเจ้าป้าได้หลายตัวเจ้า เจ้าป้าได้เป็นสิบเลยเจ้า <laughs> ด้านไหนก็อิจฉาเจ้าป้าเจ้าอยู่ลายตะพุ่นเจ้า ยกเจ้า ได้ปลาแว่นสี่ตัวเจ้า ยกเจ้า อุ๊บ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเจ้าป้าเขย่าตกหมดเลยเจ้า เจอปลาสลากเจ้าปลาสลากปลาขาว ปลาแว่นเจ้า ได้สี่ตัวเจ้า
อ่าแล้วแดดนี่
ยกเจ้า ว้า เจ้าป้าได้หลายขนาดเจ้า ได้เป็นซิปเลยเจ้า ได้เป็นปลาแว่นเจ้าปลาสลากได้ตัวเดียวเจ้า แล้วก็ปลาขาปักตัวหนึ่งเจ้า
ได้กระจัดเจ้าป้าอย่าง
<laughs> รีดอิจฉาเจ้าป้าอยู่หลายปุ้นเจ้าจมอยู่หลายปุ้นเจ้า ยกเจ้า โอ้ย เจ้าป้าได้ปลาสร้อยเจ้าปลาสลากไปเจ้า ปลาสไตล์ปลาสลาก ปลาแว่นเจ้า ได้หลายตัวเลยเจ้า
ไปโดนขึ้นตกน้ำจ้า
ยกเจ้า
มาคนเดียวได้เป็นสองโลแล้วแต่ใด
จะปลาเข้าหลายขนาดเลยเจ้านี่เจ้า ปลาสอาปลาอย่างนี้ปลาไส้ปลาซิวโอ้ยแต่ปลาสลากเจ้า
เวลาให้โดนตีบตักตกน้ำ
<laughs>
นี่ก็
ยกเจ้า จะปลาได้สามตัวเจ้าได้ปลาแว่นแล้วก็ปลาซิวหนวดเจ้า
ไปรีดได้สี่ห้าตัวเจ้า
<laughs> จะปลากับอลิสแกล้งกันไหนกันเจ้า
ป่าปะตึงเข้าแล้วเนอะ
<laughs> อลิสกับเจ้าปลาดักเอาหมดเจ้า
ข้างซ้ายก็เอาไปข้างขวาก็เอาไป มันบะตึงเข้าแล้ว สามกับสี่
ยกเจ้าโอ้ย เจ้าปลาได้ปลาซิวเข้าโอ้ยเจ้าปลาเข้าเยอะขนาดเลยเจ้า
เจ้าป้าอยากบอกเลย
<laughs> อลิสก็คอยแช่งเจ้าปลาอยู่หลายปุ่นเจ้า ในปลาไส้ปลาแว่นปลาสลากเจ้าหกเจ็ดตัวเจ้า <laughs> อันไหนก็เดี๋ยวไหนก็คอยบอกคือเมียอยู่เจ้าป้าตกน้ำเจ้าใจร้ายขนาดเลยเดี๋ยวไหนอ่ะ
โอ้ ยอริสก็ได้เยอะเยอะ
ยกเจ้า
อ่าเรียนออกเลยเนาะตัวเนาะ
ปลาสลากหนึ่งตัวปลาแว่นหนึ่งตัวปลาซิวข้าวหนึ่งตัวเจ้าเจ้าป้าได้สามตัวเจ้า ยกเจ้า ได้สองตั๋วเจ้าปลาสลากกับปลาแว่นเจ้า เวลาเฮายกกับปลาข้าวเจ้า ยกเจ้าโอ้ยปุ่งไปปุ่นแล้วเจ้าปลาไส้ เจ้าป้าได้ปลาแว่นหกตัวเจ้า โอ้ตกหน้าหมดเลยเจ้า ยกเจ้าโอ้ยกระโดดไปบนแล้วเจ้าปลาสร้อยเจ้าป้าปลาตันสักการเจ้า ได้ปลาซิวข้าวกับปลาแว่นปลาแว่นสองปลาซิวข้าวหนึ่งเจ้า
ปลาสร้อยไปสอดมาตอดปลาซิวแต่เนาะ
แม่น ยกเจ้า เจ้าป้าได้สี่ห้าตัวเจ้าได้ปลาขาวป๊อก ได้ปลาสร้อยน้อยแล้วก็ได้ปลาซิวข้าวเจ้า ได้หลายอยู่เจ้าได้หกตัวเจ้า
เจ้าป้าเจ้าหลานห้องกลับบ้านเจ้า
มาเป็นอย่างเจ้าวันนี้เจ้าป้าฟรีเจ้า แอมฟรี แต่นายอิจฉาเจ้าป้าเจ้าเขงให้เจ้าป้าไปพอตัวเล็กเจ้า ยกเจ้า โอ้ย เจ้าป้าได้สี่ตัวเจ้าได้ปลาแว่นสามปลาสลากหนึ่งเจ้า <laughs>
ถ้าให้มันห่อนเนาะ
ยกเจ้า เจ้าป้าได้ปลาสร้อยข้างลายเจ้า กับปลาแว่นเจ้า ยกเจ้า เจ้าป้าได้สี่ตัวเจ้าปลาสลากเจ้า สลากสามปลา แว่นตวนเจ้า ยกเจ้า ได้สองตั๋วเจ้า ปลาซิวเข้ากับปลาแว่นเจ้า ยกเจ้า ได้ปลาสลากสองตั๋ว ปลาแว่นตั๋วหนึ่งเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ยกเจ้า เจ้าป้าได้ปลาสลากสองตั๋วเจ้า ยกเจ้า โอ้ย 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 เจ้าป้าได้หลายตั๋วเลยเจ้า ได้ปลาสไตล์สามตั๋วเจ้า ได้ปลาแว่น ได้ปลาสร้อยน้อยเจ้า ได้หกเจ็ดตั๋วเจ้า ยกเจ้า ได้สามตั๋วเจ้า ได้ปลาสไตล์ปลาขาวเจ้า
ก็บอกนะว่าเป็นร่องนะ
โอ้โหนะล่องขึ้นขึ้นล่องล่องอยู่กับโห ยกเจ้า เจ้าป้าได้หลายตัวอยู่เจ้า ได้สี่ตัวเจ้า ได้ปลาขาวป๊อกเจ้า ปลาสลาก ปลาแว่นเจ้า แล้วก็ปลาสไตล์เห็นตัวหนึ่งเจ้า เอายากมาก ยกเจ้า โอ้ เจ้าป้าได้สามตัวเจ้าได้ปลาขาวป๊อกเจ้า แล้วก็ปลาแว่นเจ้า ยกเจ้า
เย็นสบาย
เจ้าป้าได้สามตัวสี่ตัวเจ้า ได้สี่ตัวเจ้า ยกเจ้า โอ้ยเจ้าป้าได้หลายตัวเลยเจ้า ได้ปลาสลากเจ้าได้ปลาแว่นเจ้า ยกเจ้า โอ้ยโอ้ยเจ้าป้าได้ปลาสร้อยเจ้าสองตัวเจ้า ได้ปลาแว่นตัวเจ้าแล้วก็ปลาขาวป๊อกเจ้า
จะป้าจะป้าให้โดนให้โดนหน้า
<laughs> อันนี้ดิฉาเจ้าป้านะเจ้า
ขาเจ้า
แต่ไหนก็อิจฉาเจ้าแต่เสียใจด้วยนะเจ้าความสวยมันต่างกันเจ้า ยกเจ้า โอ้ยเจ้าป้าได้หลายเลยเจ้า ได้ปลาสลากสี่ตัวห้าตัวเจ้าปลาซิวข้าวปลาแว่นปลาอย่างเจ้าได้เป็นสิบเลยเจ้า
หาหัวจะลงได้ก็
ยกเจ้า โอ้ยโอ้ย เจ้าป้าได้ปลาซิวข้าวตัวใหญ่ขนาดเลยเจ้า นี่เจ้าปลาซิวข้าวตัวใหญ่ขนาดเจ้า ยกเจ้า โอ้ยปลาซิวข้าวตกไปแล้วเจ้า เจ้าป้าได้ห้าหกตัวเจ้าโอ้ยปลาซิวตกหมดเลย ได้ปลาซิวปลาสลากปลาขาวเจ้าปลาแว่นเจ้า ยกเจ้า โอ้ ได้ปลาสลากตัวใหญ่เจ้า นี่เจ้าปลาสลากใหญ่ขนาดเจ้า และปลาขาวเจ้า ยก
วันนี้ว่างฮะ
เจ้า
วันนี้ว่างฮะ
โอ้ย เจ้าป้าได้หลายตัวเลยเจ้าได้สี่ตัวเจ้า
วันนี้ว่างฮะ
ได้สี่ตัวห้าตัวเจ้า โอ้ เหลือสี่ตัวเจ้าตอกเจ้า ได้ปลาตะเพียนซ้ายปลาขาวปลาแว่นเจ้า ยกเจ้า
เออวันนี้เย็นดีนะ
กะ เจ้าป้าได้สี่ตัวห้าตัวเจ้า โอ้เหลือสามตัวเจ้าเจ้าป้าเขย่าตกหน้าหมดเลยเจ้า ยกเจ้าโอ๊ยโอ๊ยป่าอย่างเจ้า โอ๊ยโอ๊ย เจ้าป้านึกว่าปลาดุกเจ้าได้ปลาโดดเจ้า ได้ปลาโดดกับปลาสไตล์เจ้า นี่เจ้าปลาโดดเจ้า
ของเจ้าป้าพาลุยของเรา
โอเคเจ้ามาพอผลสรุปป่าของเจ้าป้า ไหนๆเป็นคนทอกคือเจ้าป้าเจ้า ทอกป่านะเจ้าไปจีทอกอย่างอื่นนะเจ้า
มันไส้คนสวยเจ้า
วันนี้ใดๆอิจฉาเจ้าป้าเพราะว่าใดๆมาจ้ามีติดงานเจ้างานนางนัก
ได้หลายเจ้า ช่วงนี้เอางานอีเวนต์บ่อยเจ้า
งานอีเวนต์นักเจ้า
อุ้ยนางได้เป็นโลกว่าเลยอ่ะ สวยๆดูปลานินนะ
นี่เจ้าป่าของเจ้าป้าเจ้า ป่าไส้งามๆเลยเจ้า โอเคค่ะน่าจะได้ประมาณสักโลป่าเจ้า โอเคเจ้า วันนี้จบคลิปนี้ก่อนเจ้า มีดนัยเจ้าป้าแล้วก็อลิสเจ้า สามคน
สวัสดีมีสามคน อ้าว
ดนัยกาลิสเจ้า นี่เจ้าบรรยากาศ
วันนี้ยอมแพ้เจ้าป้าเจ้าค่ะนางได้เยอะมาก
วัน
ได้เยอะมาก
ดนัยแพ้เจ้าป้าเจ้านางน่ะอยู่ฐานอยู่เจ้าป้าตกแน่นเจ้า โอเคเจ้าคลิปนี้ก่อนเจ้า
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้เจ้าป้าด้วยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีค่ะ แล้วปะกันคลิปหน้าเจ้า บ๊ายบาย
ที่มีแต่ยูทูบเบอร์